วัสดีครับบรรดาเพื่อนๆ วันนี้ สวนลุงลา นะ ก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวชม นะสวนลุงลานะครับแต่วันนี้ มาชมหน้าบ้านกันก่อนว่า บริเวณหน้าบ้านลุงลามีอะไรกันบ้างนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ด้านหน้านะครับเป็นพื้นที่ติดถนนใหญ่นะครับ แล้วก็ เป็นพื้นที่ดินลูกรังนะครับฉะนั้นปลูกอะไรก็ไม่ค่อยได้เพราะว่ามันเป็นที่ลูกรัง นะเพราะว่าแต่ละคนก็จะคิดอยู่เสมอว่า พื้นที่ลูกรังมันปลูกอะไรไม่ได้นะครับเป็นดินแข็งนะวันนี้เดี๋ยวมาดูกัน ว่ามีอะไรบ้างนะครับ นะในพื้นที่นะบริเวณหน้าบ้านนะครับ ก็จะมีเสียงรถวิ่งผ่านนะครับ นะอันนี้ก็คือบริเวณหน้าบ้านนะครับ ก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้นะครับหลากชนิด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือก็จะทำให้ดูว่าพื้นที่เราปลูกอะไรไม่ได้เราก็สามารถเอายางรถยนต์นะครับ มา ใส่ดินแล้วก็ปลูกต้นไม้นะครับตอนนี้ก็ เตรียมพื้นที่ไว้เตรียมยางรถยนต์เอาไว้เพื่อจะ ทำการ ปลูกต้นไม้นะให้คนที่ผ่านไปผ่านมาได้ดูได้เห็นกันนะครับ นี่มุมหนึ่งนะครับจากมุมหนึ่งนะด้านนี้ แล้วก็จะมาอีกมุมหนึ่งนะครับ นี่บริเวณในบ้านนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับมุมนี้ก็จะเอาต้นไม้ออกซะส่วนมากนะครับเหลือไว้ไม่กี่ต้น แล้วก็จะ นำยางรถยนต์มาปูไว้นะครับเพื่อจะทำการปลูกต้นไม้นะฮะก็เริ่มทยอยปลูกไปนะ บางอันก็ยังว่างอยู่นะก็เตรียมดินเตรียมอะไรรออยู่เพื่อจะปลูกต้นไม้ นะให้กับบรรดาเพื่อนๆหรือว่าบรรดาชุมชนของเรา ได้ดูเป็นแบบอย่างนะครับเนื่องจากว่าตรงนี้ติดถนนใหญ่เราก็ทำให้ดูนะครับ โดยเฉพาะ ในพื้นที่นี้นะฮะ ลุงอยู่ตรงนี้เป็นพื้นที่ใช้สารเคมีล้วนๆแล้วก็พืชพืชเชิงเดี่ยวนะครับ ลุงก็เลยต้องทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะฮะว่า เราสามารถปลูกอะไรเป็นของกินนะฮะหรือว่าจะเป็นไม้สวยงามนะตรงไหนก็ปลูกได้นะครับแล้วโดยเฉพาะ เราใช้ เกี่ยวกับทางด้านจุลินทรีย์ฮอร์โมนหรือว่าจะเป็นน้ำหมักนะครับก็จะทำให้ดูว่าเออมันปลูกได้นะนะแล้วก็สามารถที่จะปลูกได้ทุกที่โดยเฉพาะใช้ยางรถยนต์เนี่ยลุงก็จะมีวิธีสอนการปลูก กระถาง ในกระถางยางรถยนต์นะครับ ว่าเราสามารถปลูกอะไรได้บ้างนะครับตอนนี้ก็ เริ่มปลูกทยอยปลูกก็มีคนสนใจนะ บางทีลุงไม่ได้ปลูกอะไรลุงก็เอาไอ้เขาเรียกอะไรเมล็ดพันธุ์โรยๆไว้พอมันขึ้นเยอะๆก็มีชาวบ้านชุมชนในย่านนี้ก็มาขอไปปลูกกันนะครับอันนี้ลุงก็ไม่ได้หวงไม่ได้อะไรใครมานะลุงก็แจกใครมาลุงก็ให้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสินน้ำใจแบ่งปันกัน นะไม่ว่าจะเป็นกะเพราโหระพานะแมงลักอะไรเงี้ยมันขึ้นง่ายนะบางทีพวกพริกพวกมะเขือเนี่ยปลูกทิ้งไว้มันขึ้นง่าย แล้วมันก็ขึ้นเยอะในกระถางหนึ่งก็จะขึ้นเยอะมากนะใครผ่านไปผ่านมาเห็นก็ จะมาขอ อ่าเขาเรียกว่าเบี้ยหรือว่าต้นพันธุ์ไปปลูกนะครับ วันนี้ก็เลยพามาชมหน้าบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูด้านในนะครับว่า ในพื้นที่หนึ่งไร่นะปลูกอะไรได้บ้าง ทำอะไรได้บ้างนะครับพร้อมกับไอเดียนะที่จะทำ ของใช้นะโดย ทำง่ายๆใช้ได้จริงนะครับกับทุกสิ่งทุกอย่างนะที่ได้เรียนรู้มาก็จะนำมาเผยแพร่นะครับให้บรรดา เพื่อนๆนะหรือว่าบรรดาพี่น้อง รักการเกษตรนะครับได้มาใช้นะ ทำใช้กันนะ บางสิ่งบางอย่างเรามองดูว่ามันยากนะครับแต่ถ้าเราลงมือทำนะแล้วก็มีต้นแบบเป็นตัวอย่างมันก็จะทำง่ายนะครับ นะเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ จะพาไปดู ในพื้นที่หนึ่งไร่ มีอะไรปลูกบ้างถึงเรียกว่าหนึ่งไร่ไม่จนคลิปนี้ก็ให้ดูเพียงหน้าบ้านก่อนนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ก่อนยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะหรือว่าเกษตรยุคใหม่นะครับหรือว่าเพิ่งทำเกษตรนะลองมาติดตามผลงานลุงชีวิตบ้านๆอย่างลุงมีอะไรให้ดูกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ